ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕັກໃສ່ຈານເປັນຕາແຊບບໍ່ ມາມາມາກິນນຳກັນເດີ້ ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ມາພົບบ่าวน้อย สาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิมาเฮ็ดผัดเผ็ดปลาดุกพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุก สาวรุ่งก็ล้างปลาดุกก็สับเป็นตอนเรียบร้อย ปลาดุกนาพี่น้อง ปลาดุกนา ปลาดุกทงไฮ่ทงนา ช่วงนี้ยามฝนเนี่ยมีปลา มีปลาออกแน่พี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุก ผักมีหยังแน่ ใบมะกรูดว่าใบขี้หูด พริกไทย พริกแดง พริกเขียวเม็ดใหญ่นะพี่น้อง แล้วกระชาย ใบกะเพรา พริกแกงพี่น้อง พริกแกง ส่วนผสมหรือว่าเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายเนาะ ผัดเผ็ดปลาดุก เป็นอาหารง่ายๆสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีน้ำปลา น้ำตาลและเกลือ ส่วนผสมสาวรุ่งสิปรุงใส่ก็บ่มีหยังหลาย ไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวสิเริ่มผัดเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อย สาวรุ่งนี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ไปเบิ่งกันเลย สาวรุ่งก็ค้างหม้อร้อยพี่น้อง ค้างหม้อไว้ละ หม้อเริ่มร้อนแล้วสิเอาพริกแกงลง เอาพริกแกงลงก่อนพี่น้อง คนพริกแกงให้เข้ากัน พริกแกงเข้ากันเดี๋ยวจะเติมน้ำหน่อยนึง เติมน้ำแล้วสาวรุ่งสิเริ่มปรุง มันสิใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่น้ำปลา คนเข้ากัน หอมพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุก เอาปลาดุกลง เติมน้ำหน่อยนึง ลุงจะเอากระชายลง เอากระชาย โอ้จามด้วยพี่น้อง พริกไทยลง พริกไทยนี่แล้วแต่ความมักไผมักใส่หลายใส่น้อยเนาะ แต่สะลุงบ่ค่อยมักปานใดพี่น้อง พริกไทยสะลุงบ่ค่อยมักปานใด แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีก ใบขี้หูดพี่น้อง สะลุงว่าน้ำหน่อยเติมน้ำอีกหน่อยนึงกัน ย่านปลาบ่สุกพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ ปลาดุกเริ่มสุกเริ่มหอมนะพี่น้องเดี๋ยวสะลุงจะเอาพริกลง อันนี้พริกอ่อนเม็ดใหญ่พี่น้อง พริกอ่อนเม็ดใหญ่ อันนี้พริกแดง เริ่มหอมนะพี่น้องเป็นจังไดผัดเผ็ดปลาดุกสะลุงเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สีสันโอ้ยเป็นตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ คนให้มันเข้ากันให้พริกสุกจักหน่อยกันพี่น้อง คนหลายปลาสิเละนะพี่น้องเนาะ ปลาไว้พริกมันสุกจักหน่อย เริ่มหอมพี่น้อง เดี๋ยวสะลุงสิซีมมันก่อน จางหน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาน้ำปลาลง มาเด้อมากินผัดเผ็ดนำกันเด้อต่างประเทศต่างแดนฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้อง บ้านใกล้เฮือนเคียง ผัดเผ็ดปลาดุกนาแซ่บๆพี่น้อง จะใบกะเพราลง เผ็ดหอมใบกะเพราพี่น้อง เป็นยาได้ใส่หลายแล้วเป็นยาพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน จะแซ่บบ่พี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกสาวรุ่ง บางคนก็มักมีน้ำเนาะ สาวรุ่งบ่ค่อยมักมีน้ำปานใด มักแห้ง เป็นจังไดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ อู้ มามามากินนำกันพี่น้อง จะแซ่บบ่พี่น้อง แยงใกล้ๆแยงใกล้ๆ ผัดเผ็ดปลาดุกสาวรุ่ง อืมแซ่บนัวพอดีพี่น้อง เดี๋ยวสิตักใส่จานเนาะไปเบิ่งนำกันเลย ลุงก็เอาจานมาละสิตักใส่จานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ผัดเผ็ดปลาดุกสาวรุ่ง ปลาดุกนาปลาดุกบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง กินข้าวข้าวเจ้าเนาะข้าวสวยฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเรียบร้อย ผัดเผ็ดปลาดุกสาวรุ่งเป็นตาแซ่บป่ะพี่น้องเลยสิแยงใกล้ๆให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ สาวรุ่งก็เฮ็ดแล้วแล้ว เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อืม ผัดเผ็ด แล้วแล้วพี่น้องตักใส่จานเป็นตาแซ่บบ่ มามามากินนำกันเด้อบุสุขูสุคนพี่น้องมากินผัดเผ็ดปลาดุกนำสาวรุ่ง ขอบใจเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อย สาวรุ่งเบิดสุขูสุคน ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศต่างแดนเนาะบ้านใกล้เฮือนเคียง ขอบใจเบิดสุขูสุคน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย ขอบใจขอบคุณค่ะ